เร็วเร็วเร็วนั่งกับแม่เร็ว ไม่ยอมมานั่งกับแม่ หนาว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 สอนมานั่งกับเพื่อนเลยเร็ว ตอนนี้ต้นสนก็มาถึงจุดดำน้ำตื้นแล้วนะคะ นี่มีนักท่องเที่ยวเยอะเลยนะคะ น้ำน้ำใสมาก ต้นสน เดี๋ยวพี่เขาจะสอนต้นสนดำน้ำ
แม่ทำไมไม่ เตอร์
เดี๋ยวเราถือแว่นตา snorkel ครับลงไปคนละหนึ่งอันเลย
ไป แว่นตากับ snorkel
เราจะลงไปสอนที่จากด้านล่างเพราะว่าสอนบนเรือเดี๋ยวเมาเรือก่อนครับผม
นะคะ อ่า ได้ค่ะได้ค่ะ อ่า สนเอา snorkel ไปเลย สีอะไรของต้นสนน่ะ อ่า เอาไป snorkel ไปแล้วก็ดำน้ำนะคะ
เล็กเล่นลงไหมลูกลงไหม ลงนีโม่ไหม
ไม่ลงไม่ลง
ลงไหมลูกไม่ต้องกลัวลูกตรงนี้มันน้ำมันลึกลูกแต่นีโม่มันอยู่บนหินสูงลูก
ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> อาบี อาบีให้เดี๋ยวให้พ่อลงไปก่อนอ่า
อ่ะเดี๋ยว ถ้าลงหนูต้องมัดผมให้เรียบร้อยลูกนะ
อาบีมัดผม ยางอ่ะ
ยังค่ะ
ยางอยู่ในถุงขนมเหลือไหมดูดิ
แป๊บนึงเดี๋ยว
อ่า ตอนนี้เราก็มาถึงจุดดำดูปลานีโม่นะคะ เมื่อกี้ไปดูน้ำตื้นนะ ทีเนี้ยก็จะไปดูปลานีโม่นะคะ เนื่องจากไม่มีใครไม่มีใครว่ายน้ำเป็นเลย
โอ้ ได้ไปปล่อยด้วย
เราก็จะส่งพ่อนะคะดำน้ำ
แม่ทำไมแม่ไม่
เอาก็แม่ดูน้องอยู่ไง ไม่มีใครดูน้อง เราก็จะส่งพ่อไปดำถ่ายรูปกับปลานีโม่มาให้เราดูนะคะ อ่า กับพี่ชินบีนะคะ สองคนแม่ก็เฝ้าต้นสนเพราะต้นสนไม่กล้าดำน้ำ
ขาดหมดเลย
<laughs> อันนั้นจะเป็นเรือนะคะ ที่เขามาหาปลาหมึกนะคะ ได้เยอะด้วย อากาศ ลมเย็นสบายมาก
เออเอาเลย
เนี่ย อันนี้อันนี้คือมีนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะคะ
ไม่ไปอ่ะ
เขาก็จะดำตรงนี้เป็นจุดดำดูปลานีโม่นะ อ่าพ่อให้ได้นะปลานีโม่นะคะ ให้ได้ปลา <laughs> ให้ได้รูปให้ฉันเอาไปอวดเพื่อนนะ <laughs> อ่านี่ก็ทุกคนก็จะดำน้ำดูปลานีโม่กันนะคะ จุดนี้นะ โอเคค่ะ ต้นสนกับแม่ก็จะตัวสีส้ม
มา
<laughs> สีส้ม
สีเหลืองกับสีฟ้า
สีส้ม
เนี่ยปลา
บ้า ปลาอะไรจะสี
นี่
ฟ้า
เห็นในแอเรียล
ปลานิลบ่ ปลานิล
นี่ปลาอะไรต้นสนปลานิล
นี่ปลานิลปลาขาวปลาขี้เดือ
ที่ปลาไข่
นี่ปลาขี้เดือ
ปลา ปลาไข่
อ่ นะคะพ่อจะลงตุ๊บ
ปลาชิว
อ่ะ อันนี้อันนี้พ่อลงนะคะ ตรงชูชีพสีชมพูนะคะ เออ เออพ่อใส่ซื้อชูชีพสีชมพูนั่นไงพ่อนั่นไง เดี๋ยวเราก็จะเป็นชินบีแล้วก็จะแม่นะคะ ตามไปนะโอ้โหเขาใส่รองเท้ากบดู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 
ตีกบ
ตีนกบ เอาพ่อพ่อไปแล้วพ่อไปแล้ว ให้ได้ปลานีโมมานะขอถอดเสื้อชูชีพพ่อออกแล้ว ส่วนเรานั่งกินขนมรอนะ นั่งกินขนมรอนะ
แก้ว
ต้นสนห่มผ้าเลยมันหนาวห่มผ้าเลยครับ ดีๆ หนาวหนาวพี่ชิบีก็เตรียมตัวรอเป็นลำดับต่อไป นี่ก็เรือหาปลาหมึก เราจะมีภาพให้ดูนะคะ เดี๋ยว เราลงไปดำน้ำกันก่อน ตอนนี้เราก็เดินทางกลับแล้วนะคะ เนี่ยก็นั่งจากเกาะมาไกลมากแล้ว แล้วก็เนี่ยกำลังจะขึ้นที่ท่าเรือนะคะ แล้วก็จะกลับ ไปตรงเปลี่ยนเสื้อผ้าตรงจุดบริการแล้วก็เข้าที่พักนะคะ นี่คือท่าเรือ ต้นสนก็ไปนั่งตากแดดอยู่ได้เนี่ย มันเย็นตรงไหนมันแดด ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับที่พักแล้วนะคะ ขามานั่งซาเล้งขากลับ นั่งรถอะไรรถอะไรรถราง
ลาง
เรียกรถอะไรนี่ รถอะไร <laughs> ไม่ใช่รถตุ๊กๆเห็นนะ อันนี้นะคะ ขากลับเราก็จะนั่งรถของที่ดำน้ำนะคะ นี่เขาเรียกรถอะไรอ่ะ บายบายที่โบกมือบายบาย นี่นะคะ เราก็จะนั่งกลับที่พักนะคะ นี่นะคะติดต่อที่ดำน้ำก็ติดต่อตรงนี้ได้เลย ต้นสนก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ ได้ดำน้ำสองที่ ดำน้ำตื้นแล้วก็ดำน้ำดูปลานิโม อึ๊บ ขึ้นด้วย ขึ้นด้วย จิ๊บบี้ ไปหน่อย เอียงไปเลย
อยากขึ้นด้วย
ระวังนะ เออ หนาวจังเลย โอ
ไอ้ขวด้น้ำมันด้วยมาขวดน้ำถือหน่อย
มาไงเนี่ย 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 อึ๊บ ระวังนะพี่เขาจะขับแล้วกลับแล้ว นั่งดีๆ